สวัสดีครับ แฟนคลับ FC วาชั่นชาแนลนะครับ วันนี้มาวิเคราะห์หวยเหมือนเดิมนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะครับ เลขที่วาชั่นชาแนลวิเคราะห์ดังต่อไปนี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ หวยวันที่ 16 เมษายน หวยออกวันศุกร์หวยออกเลขสูงอย่างแน่นอน เลขที่จะมาบนนะครับ 0 1 3 4 6 7 8 นะครับ เลขที่วาชั่นชาแนลชอบมากที่สุดคือเลข 6 กับเลข 3 นะครับ ถ้าท่านชอบเลขวิ่งคือ 6 เต็ง 1 3 นี่เต็ง 2 นะครับ เมื่อประกบกันแล้วนะครับ จุดหมายปลายทางคือดอกจันนะครับ งบน้อย ลงทุนสนับสนุน ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ 30 40 ครับ 13 16 48 นะครับ บนล่างเนี่ยนะครับ บนล่างนะครับ ชอบก็ลงทุนไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ การซื้อเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง อยากดูอยากได้เลขดีหวยดัง ต้องดูวาชั่นชาแนลนะครับ วิเคราะห์ให้อีกเน้นๆนะครับ เน้น ถ้าเลขวิ่ง ตัวเดียวเม็ดเดียวคือเลข 6 เด่นที่สุดในงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 หวยออกวันศุกร์อย่าลืมนะครับ เลขออกสูงอย่างแน่นอน เลข 6 คือวิ่งรองลงมาคือ 3 ดอกจันคือตัวที่ลงทุนน้อยนะครับ นี่คือวาชั่นชาแนลนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ขอให้แฟนคลับ FC วาชั่นชาแนลทุกท่านครับ จงโชคดีนะครับ วันนี้หวัดดีครับ